มาเริ่มที่เอาควันหลงลอยกระทงนิดนึงไหมคุณหมอ
ครับ
ในฐานะที่เมื่อวานนี้หลายต่อหลายคนก็คงจะไปร่วมกิจกรรมลอยกระทงนะครับ ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าก็มีมาตรการต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะครับ ที่จะสร้างความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการงดเล่นพลุประทัดดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับ ไปดูบรรยากาศกันที่ เชียงใหม่ก่อนดีไหมฮะที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีประเพณีที่มีชื่อว่างานยี่เป็งเชียงใหม่ครับคุณหมอ
ครับ ครับ
ผู้คนยังคงไปกันแบบเนืองแน่นเลยนะครับ มีการประกวดขบวนแห่เขาชื่อว่าสเปาล้านนา
แปลว่าอะไรเนี่ย
เด็กเด็กเชียงใหม่เก่าไม่ใช่เหรอ
โอ้สมัยนั้นมันไม่มีไม่สเปาไม่ค่อยได้ยินนะมีแต่เด็กแว้นนะเขาเรียกว่าอะไรตะก้อยอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเนาะ ไป ดูนางนพมาศอยู่แน่เลยเนี่ย
นางนพมาศครับครับ
นะที่แม่น้ำแม่ปิงเขาบอกว่าโอ้โหผู้คนก็ไปลอยกระทงกันแบบเนืองแน่นเลยฮะที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ มีการปล่อยเขาเรียกว่าปล่อย แสงเทียนกระทงสาย 7,000 ดวงนะครับที่เชียงใหม่นะครับ
กระทงสาย ครับ ครับ
รวมถึงที่สุโขทัยอันนี้พลาดไม่ได้เลย
ครับเพราะว่ามีเผาเทียนเล่นไฟนะครับ
นะ สุโขทัยบ้านของคุณหมอเนี่ย
ครับแล้วท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะครับท่านก็ไปร่วมเป็นประธานเปิดที่สุโขทัยนะคนปีนี้คนไปเที่ยวสุโขทัยเยอะจนแบบเดินแทบไม่ได้รถติดมากเลย
นี่ โอ้ ฮะ
เดี๋ยวปีหน้าจะจัดให้ดีกว่านี้นะฮะก็คือต้องจัดการจราจรให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นแต่ก็อบอุ่นดีครับคนไปเที่ยวบานเลยครับ
ฮะ นี่เห็นไหม
อันนี้นะนี่น่าจะเป็น
อันนี้เป็นภา
ภาพที่สุโขทัยนะครับงานเผาเทียนเล่นไฟนะครับ
พงาน นะ ครับนี่ที่สุโขทัยก็จะมีกิจกรรมที่สวยงามแบบนี้ทุกปีนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ครับใช่
จัดกันหลายต่อหลายจุดเลยนะครับ140 พื้นที่ทั่วกรุงเทพนะครับมีการจัดงานลอยกระทงและปีนี้มีการเน้นเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้คุณหมอเพราะเขาเนี่ย
ใช่
ไม่อยากที่จะให้ ลอยกระทงโดยการนำเอาเศษวัสดุต่างๆลงไปในแม่น้ำมากนักเพราะว่าจากการที่มีอะไรพยูนตายเห็นไหมคุณหมอ
ครับ
หรือว่าหญ้าทะเลตอนนี้เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบเขาบอกว่าเกิดจากขยะที่มันลงไปอยู่ในทะเลเยอะ
ใช่
ก็เลยไม่อยากที่จะสร้างขยะมีการจัดลอยกระทงแบบดิจิทัลนะครับแล้วก็ลอยกระทงแบบลอยฟ้าตามยุคตามกระแสสมัยใหม่โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะเขาบอกว่ามีการนำเอามาสคอตน้องหมูเด้ง
ครับ ครับ
มาใส่ชุด ไทยแล้วก็มาลอยกระทงที่วัดโพนะครับที่ท่าเตียนกันด้วยนะนี่อันนี้น่าจะ
อย่างภาพนี้ภาพที่สุโขทัยนางนพมาศนะฮะแล้วก็มีเผาเทียนเล่นไฟโอ้สวยงามมากก็ผมก็
สุโขทัยใช่ไหม
ไปเกือบทุกปีตอนที่ผมรับรายการอยู่นะโอ้นี่ก็เมืองเก่าครับเนี่ย
ใช่ไหมอิจฉาจังเลยคุณหมอได้ไปแล้ว
ตะพังเงินตะพังทองนะฮะวัดมหาธาตุนะครับที่เมืองเก่านะครับก็สวยงามมาก
ครับปีนี้ก็เห็นหลายต่อหลายคนเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยไปเช็คอินที่สุโขทัยเต็มไปหมดเลย
ครับครับก็ อบอุ่นนะฮะแล้วก็บรรยากาศคือเป็นบรรยากาศในเมืองเก่าอุทยานเมืองเก่าก็มีการ ขอบเขตของงานชัดแจ้ง
อืม
แล้วก็ไปลอยในตะพังเงินตะพังทองนะฮะโดยเฉพาะตะพังเงินเนี่ย
อืม
ก็มีความสุขกันทั่วหน้านะฮะแล้วไม่ทำให้เสียหายเลยเพราะว่าก็ไม่ได้ลอยไปไกลก็อยู่ในตะพังนะฮะ
อ๋อ ใช่ครับผมถึงที่กรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะเมื่อวานนี้บินไปลอยที่กรมโอ้โหคนนี้ หลายพันคนเลย
ครับ
นะครับเพราะจุดนั้นเป็นจุดที่อยู่ตรงใจกลางเมืองคืออาร
ซอียรีสัมพันธ์นะฮะ
สัมพันธ์อารีเนี่ยนะนี่นะครับนี่คือบรรยากาศที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับทาง เจ้าหน้าที่ ที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับก็มีมาบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ว่าจะต้องรณรงค์ให้ลอยกระทงอย่างถูกวิธีนะครับอย่าไปยืนออกันริมตลิ่งนะนี่บรรยากาศสวยงามมากจัดกันเป็นประจำทุกปีตั้งแต่วันที่ 11 ครับโทษครับตั้งแต่วันที่ 13 ครับ 13 14 แล้วก็ 15 3 วันด้วยกันนะครับแล้วก็รณรงค์ปีนี้ก็คือใครที่ไปเป็นแก๊งเนี่ยก็อยากจะให้ ใช้กระทงร่วมกัน
ครับ
1กระทง1แก๊ง1กระทง1ครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นน้ำที่ในสระของกรมประชาสัมพันธ์ดังนั้นไม่ต้องห่วงที่ว่าจะก่อให้เกิดขยะเพราะว่าพอตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้เขาก็ทยอยเก็บกันหมดแล้ว
ใช่ ครับ ครับแต่ว่าก็ไปอีกนะฮะ กระทงที่เก็บได้ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
โอ้
ประมาณ 5-6 ล้านกระทง ประมาณ1 ใน 5นะฮะเป็นกระทงที่ทำจากโฟม
อ๋อ
โอ้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเพราะว่ากระทงจากโฟมนี่ก็เก็บขึ้นมาแล้วต้องแยก
ครับ อืม อืม
แล้วเอาไปกำจัดโดยวิธีการเผานะถ้าไปฝังกลบเนี่ย
อืม
มันจะอยู่เป็นหลายสิบปีเลยฮะ
ใช่ไหม
มันก็ไปไม่ได้นะฮะ
ครับ
เข้าใจว่าปีต่อไปเราจะรณรงค์เรื่องไม่เอาโฟมมาทำกระทงลอยกันแล้วนะครับ
ใช่ เห็นบางคนเอาไอ้ผักบุ้งอ่ะคุณหมอมาสานแล้วทำเป็นกระทงก็มีนะ
ครับ ข้าวสวยดีอย่างนี้ก็โอเคเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทางกทมก็จะเก็บเอากระทงเหล่านั้นไปทำปุ๋ยหมัก
เข้าท่าดีนะ ได้เลย
ก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปได้นะครับ
นะปีหน้าว่ากันใหม่นะครับส่วนท่านนายกเห็นบอกว่าท่านก็ไม่ได้มาร่วมงานลอยกระทงปีนี้นะครับเพราะว่าท่านไปประชุมที่สาธารณรัฐเปรู
ครับ
นะครับแต่ท่านก็ส่งกำลังใจมาถึงพี่น้องประชาชนกันด้วยนะครับก็บอกว่าอยากให้มีความสุขกับเทศกาลนี้แล้วก็มีการฝากบอกให้ตำรวจเนี่ยช่วยดูแลพี่น้องประชาชนกันด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ท่านนายกนั่นเอง
ครับ ครับแล้วก็ในปีต่อไปเนี่ยเราก็จะพยายามผลักดันให้การลอยกระทงเนี่ยเป็น <coughs> วัฒนธรรมหรือว่าเป็นทรัพย์สินเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทรัพย์สินทางปัญญาเหรอไม่ใช่
ไม่เป็น
เป็นมรดกทางวัฒ
มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะฮะ
นธรรม ถูกต้อง
แล้วก็ให้เป็นอินเตอร์มากกว่านี้ไปเรื่อยๆคือให้ international เข้ามาร่วมกันมากขึ้นแล้วมีกระทงของชาติต่างๆวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาลอยเข้าใจว่าปีหน้าจะเป็นงานลอยกระทงใหญ่มากของประเทศไทยเราครับในปี 68ครับ
ใช่แล้ว นะครับ ครับวันลงของเทศกาลลอยกระทงนะครับ